กลับมาช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการประชุมวิชาการการแพทย์ฉุกเฉินระดับชาติกันครับ จังหวัดหนองคายนะครับเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการการแพทย์ฉุกเฉินในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับชาติส่งเสริมให้ประเทศไทยมีระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่ได้มาตรฐานในระดับสากลครับ ที่โรงแรม รอยัล นาคารา คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ จังหวัดหนองคายเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมาเลขาธิการสภาสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมวิชาการการแพทย์ฉุกเฉินในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับชาติครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายจำลักษณ์กันเพชรนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายกล่าวต้อนรับและก็นายยุทธนาศรีตบุตรนายกอบจ.หนองคายกล่าวรายงานครับ
ค่ะการประชุมวิชาการในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การแพทย์ฉุกเฉินและพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่มุ่งส่งเสริมและสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินงานค่ะและบริหารจัดการระบบการแพทย์ฉุกเฉินในระดับท้องถิ่นและพื้นที่โดยมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายค่ะรวมทั้งเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้แสดงความคิดเห็นและถ่ายทอดประสบการณ์ของเครือข่ายด้านการแพทย์ฉุกเฉินซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะในการพัฒนาและก็กระตุ้นให้บุคลากรที่ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินค่ะนำองค์ความรู้ใหม่ๆไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานในพื้นที่รวมทั้งสร้างเครือข่ายทางด้านวิชาการและสร้างนวัตกรรมการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้ประเทศไทยค่ะมีระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่ได้มาตรฐานในระดับสากลผู้ป่วยได้รับบริการอย่างมีคุณภาพทั่วถึงและเท่าเทียมโดยมีการจัดประชุมขึ้นนะคะในระหว่างวันที่ สองถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เข้าร่วมประชุมค่ะประกอบด้วยผู้ปฏิบัติการนักวิชาการและนักศึกษากว่า สองพัน คนค่ะ